จะศูนย์ตีเป็นเลขศูนย์
ตีเป็นเลขศูนย์เนาะ
ครับตีเป็นเลขศูนย์ครับ
<coughs> อ่ะเตรียมปากกาไว้จดแล้วกันนะพี่ตีเป็นตัวเลขอะไรนะ
ตี
ว่าฝันเห็นปู่ฤาษีเนาะ
ครับ
ครับ
คือเลขเนี้ยที่ฝันเห็นน่ะ ที่มันออก4114ก็ฝันเห็นเขาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
84
81
81
84 ฝันปูฤาษี
84
จ้ะ แล้วทีนี้ เขานั่งบนรถอ่ะ
ปูฤาษีคือฝันเห็นปู่คำแสน
ปู่คำแสน
ฝันเห็นปู่คำแสนนะครับคุณผู้ชมนะครับนะฝันเห็นปู่คำแสน
เพราะว่าเราไม่ได้แบบ คือเรามานั่งทุกวันเรา พูดถึงคือเหมือนนับถือเป็นครูบาอาจารย์ให้ตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ก็คือจะพูดถึงเป็นครูบาอาจารย์เลย
ครับผม
ปู่คำแสน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่าปู่คำแสนมาที่นี่มา
ก็เป็นที่ของ
ถ้ำนะ
ที่ถ้ำ
เขา
อ๋อ
สร้างด้วยไงเราก็ว่า
ครับ
ถ้าปู่ไม่มาทำให้เราก็ไม่มีวันนี้ได้มานั่ง มาพัก
สมาธิ
ครับผม
จ้ะ
ครับพูดง่ายคือ
เราก็จะนับท่านเป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง
ความฝันว่าปู่คำแสนมาที่นี่นั่งรถมาแล้วไม่ยอมลงมาคนเดียวด้วย
จ้ะ
ปู่ขับเองเนาะ
เห็นคน ไม่เขานั่งฝั่งเขานั่งไม่ใช่นั่งฝั่งคนขับ
อ๋อ
แต่ในฝันไม่เห็นคนขับไม่เห็นใครเลยคือเขาคนเดียว
ไม่เห็นคนขับไม่เห็นใครเลย
ของคนเดียวแต่คนขับไม่เห็น
จ้ะ จ้ะ
นอกจากปู่คนเดียวนะครับเนาะ
เห็นปู่คนเดียว
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อนะครับพี่นางนะครับคนโอ้ทำไม วันนี้ใช้แบบธรรมชาติจริงๆนะครับนี่คือตะเกียงโบราณนะครับตะเกียงโบราณนะครับเราจะใช้แบบเทคนิค
กำลังพูดเมื่อกี้
เทคนิค
เทคนิค
โบราณเทคนิคแบบพิเศษนะครับ
พิเศษ ครับ
อยู่ในกระท่อมหลวงปู่สวงและกระท่อมนี้เป็นกระท่อมของปู่คำแสนเป็นคนสร้างมา
จ้ะ
โอ้ตั้งแต่ปู่คำแสนมานี่คือตรงนี้เลขแม่นใช่ไหม
แม่นแล้วเวลาตัวเองฝันเห็นปู่คำแสนก็จะโชคดีด้วย
ชุกนี่อันนี้ฝันไหมฝันถึง
ครับ
ฝันเห็น
ปู่คำแสน อันนี้คือฝันเห็นใช่ไหม
จะฝันต่องวดเลยหวยออกเสร็จก็ฝันเลยคืนแรก
ฝันแล้ว เห็นว่าฝันถึงปู่คำแสนด้วย
จ้ะ
เล่าให้ฟังว่าฝันเป็นไป
ก็ฝันไม่เยอะค่ะคือฝันว่าเขาขับรถเข้ามา
จะ
ยกมือไหว้ แล้วก็ เขาไม่ลงจากรถ
ครับ
เขาอยู่ในรถเขายิ้ม ไม่ได้พูดอะไร รอบนี้เลยว่าเลขตีไม่ยาก
ครับ
ก็เลยว่าชอบ8ปู่นั่งบนรถก็เอา81แล้วที่สำคัญก็ต้องเป็นทะเบียนรถเขา
ครับ
แต่แม่ค้าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ3686รถคันที่เขาเคยมารถสีขาวคันนั้นอ่ะแต่แม่ค้าไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรแค่นั้น
3686
ครับ
3686น่าจะใช่
จ้ะนั่นแหละ
3686 3686
ครับ
แล้วมันต้องมี8อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้มันน่าจะเป็นเลขบนเพราะว่าเขาไม่ลงจากรถ
ไม่ลงจากรถอ๋อ
น่าจะเป็นเลขบน
<laughs> นะ
คืนนี้ฝันต่องวดเลยพี่นาง
ฝันต่องวดก่อนที่จะไปทำบุญเบญดนตานะ
ฝันต่องวด
ครับ
แต่งวดก่อนฝันไหมเห็นว่าถูก ถูกมาตลอดเลยตั้งแต่เข้าพรรษามาไม่เคยพลาด3ตัวทั้งนั้นเลย
ก็ ตั้งแต่เข้าพรรษามาเข้าฝันทางนี้ก็ฝันเห็นปู่คำแสนที่ว่ากีดำตะยัวเล็กนางดำม้วนนะที่มันออก 61
โอ้เอาต้นมน 61
ครับ
แล้ว
อ๋อ
861อ่ะตอนนั้นน่ะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ล่าง 69นั่นแหละก็ฝันเห็นแล้วที่มันออก79
ครับ
79ล่างแล้วมา75บนอันนั้นก็ฝันเห็นแล้วก็ได้อุ้มปู่เจ้ากาดำเขาด้วยเราก็ตีว่า
โอ้
มี7มี9มี5นั่นแหละที่มันได้ล่างได้บนน่ะก็คือว่าฝันดี
โอ้แหงมืดตัวนี้
ตีว่าฝันดี แต่ว่าเราไม่ได้
ใช้ตะเกียงนี่เราพี่นะ โอ้ย โอ้ยนอนทรมาน
เดี๋ยวจะ
หัวเราะแล้วนั่นคือใช้ตะเกียงโบราณจริงนะ อ่ะโตครับ
ก็นั่นแหละก็ตีว่าฝันดีแต่ก็ต้องรอเลขอาจารย์เขาเห็นก่อน
อาจารย์ไหนอาจารย์เอง
อาจารย์แนง
อาจารย์แนง
ตอนนี้
อาจารย์เนี่ย
คนในครอบครัวเขาจะเรียกว่าอาจารย์แนงแล้ว
อาจารย์แนงนะ
เป็นอาจารย์เนี่ยคือแม่นจริงๆนะ ฝันแม่นจริงๆเนาะ
จ้ะเขา ถ้าตัวเองน่ะ ไม่ได้เป็นเมียเนาะคือเราจะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบ พูดอะไรไม่ค่อยนั่นที่ตัวเองจะซื้อให้เขาไม่เยอะเพราะว่าเขาไม่เคยได้เลขแม่น
ครับ
เขาไม่เคยบอกเลขแต่ว่าหลังจากที่เขาฝันว่าหลวงปู่มาบอก ตั้งแต่เข้าพรรษานี่คือเขาได้เลข3ตัว3ตัวเป๊ะเลยตลก
ตลอดเลย
ครับได้มาตลอด
หลวงปู่บอกเนี่ยหลวงปู่สวงหลวงปู่
ไม่ได้มาในรูปหลวงปู่สวงบางครั้งก็มาในรูปที่ว่าเป็นที่เขาพูดนั่นแหละเป็นปู่ฤาษีใส่
อ๋อ เป็นปู่ฤาษีบ้างเป็นปู่บ้างอ๋อ
มาเรียกว่าเป็นชื่อปู่จันเราก็ตีเลข 7อย่างนี้นะเรา
โอ้จัน
อ๋อ
ทีนี้งวดนี้เขาก็ฝันอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราก็จะใส่เป็นเลข 7บวกกับว่าตัวเองนั่นแหละเห็นตรงนั้นด้วย71ตัวเองฝันด้วย
ครับ 71 อืมครับ
ว่าเก็บเห็ดนะ
ครับ
เห็ดบนหิน
ครับ
เห็น
แล้วก็ฝัน
เห็ดมันครับ
ก็เลยมั่นใจว่า
เห็ดเนาะ
เห็ดเป็นสีอะไรครับ
เห็ดเป็นเห็ดผึ้งสีเหลือง
เห็ด ผึ้งสีเหลือง
ในรูหินตรงนั้นแหละตรงที่ว่าหลวงปู่จันมาเข้าพรรษานั่นแหละที่เขาจุดเทียนไหว้คือ
ครับ
อ๋อ
เขาบอกนั่นแหละ
ไหว้ตลอดเวลาวันพระเนี่ยจะจุด
ก็จะพากันมาจุด
9ที่
ถ้ามีเวลาเราก็จะมาไหว้ข้าวไหว้น้ำเขาบ้างถ้าไม่มีเวลาก็ถ้ามาเย็นอย่างนี้ก็จะไหว้แค่นมกับพวกน้ำส้มกาแฟอะไร
ครับ ครับ
ครับ
พวกนี้พวกน้ำหวานเอา
ครับ
ก็ตรงนี้เองนะครับที่อาจารย์เนียงนั่งสมาธิเป็นที่ของ หลวงปู่หรือปู่คำแสนท่านมาเคยปฏิบัติอดข้าวอดน้ำซึ่งมาจะมาเรียนวิชา
จ้ะ
ฝันแม่นในการหาตัวเลขนะครับฝันแม่นในการหาตัวเลขเพราะว่าปู่เคยบอกว่า
จ้ะ
มาเรียนวิชาหาตัวเลขเนี่ยต้อง7 วันต้องอดข้าว นะครับอดข้าวก็ทุกวันนี้ปู่คำแสนก็ฝันแม่นจริงๆนะครับฝันแม่นจริงๆนะตอนนั้นที่ท่านมาอยู่ก็ถูกตลอดใช่ไหมครับ
ครับ
จ้ะ
ท่านไม่ทานข้าวเลยไม่ทานข้าวไม่ทานอะไรเลย
ก็นั่นแหละเราก็ตรงนี้เราก็ยัง
ก็ น้ำ ยังอยู่เลย
ถือว่าเป็นที่ของเขาเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็เก็บไว้
เก็บไว้
ครับ
พวก
บูชา
ถ้วยจานชามที่เราเอามาไหว้เขาก็ถือว่าเราได้ไหว้เขาแล้วเราก็จะไม่ยุ่ง
อันนี้คือของปู่คำแสนเลยใช่ไหม
ก็อาจจะเอามา จ้ะ
ของปู่คำแสน
ก็คือเรามาไหว้เขาแล้วเราถือว่า
ท่านมาไหม ท่านมาไหมทุกวันนี้
ก็เขาไม่ได้มาตั้งแต่คือมาในความฝันเราจะฝันเห็นอย่างองค์ปู่เจ้ากาดำ
มาในความฝัน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ทางนี้ก็จะฝันก่อน
ครับ
งวดที่แล้วกีก็ฝันเห็นแฟน
อ๋อ
กีก็ได้อุ้มองค์ใหญ่พากันได้อุ้ม
โอ้ก็เลยเข้า
ครับ
สามตัวเลย
จ้ะ เราก็ถือว่าโชคดี
ได้สามตัวเลยเนาะ 1711อ่ะ
จ้ะ แต่งวดที่ว่ามันออก75บนที่475บนอันนั้นเขาก็ได้เขาได้อยู่แล้วทางนี้ก็ฝันอีกก็เลยนั่นแหละได้ทั้ง79แล้วก็75อันนั้นได้
171 ครับ
จ้ะ
อ่ะ ทีนี้พี่นางมาโชว์ตัวเลขหน่อยฮะ
อันไหนล่ะเมื่อกี้ที่เราเขียนเมื่อกี้สมุดเราไปไหนฮะ
ตัวเลขที่ ขอสมมติหน่อยนะผมเมื่อกี้นี้กำลังจะพูดอะไรนะ กำลังจะตีว่า
ก็คือเราจะเอาฝันเก่ามานั่นด้วยนะ
สมมติ
ในวัสมุดที่เนียงเขาเขียนอยู่ไหน
เขากำลังจดอยู่ครับ
ไม่เมื่อกี้น่ะก็จะบอกว่า
กำลังจะ
เลขเก่ายังไม่ทิ้งเพราะว่าที่เราเห็น71มันมี071เลขที่ตัวเองฝันก็507
ครับ
507
เสร็จแล้วไฟมาไหม้ตรงนี้พอดีก็เลยนั่นแหละเลขตรงต้นยางก็705
705
จ้ะ คือมันคงไม่ยังไม่ไปไหน
ครับ
น่าจะอยู่แบบนี้แหละ
ผมว่าน่าจะไม่บังเอิญ
เมื่อกี้นะครับผมก็มาส่องก็เห็น75นะครับเห็น75ตรงกระป๋องนี่ครับ
75ใช่ไหม
ครับ
75ตรงกระป๋อง
แรกอะน่าจะอยู่แค่แถวนี้แหละ
ไหนเขาดูหน่อย
มันจะเห็นเป็น75
โอ้
กระป๋องนี้คือไฟไหม้เมื่อกี้นี้เอสถ่ายไม่ทัน
เราหาอยู่
นี่ครับ
นะฮะ
ผมเห็นเป็น75
ไหน
โอ้
โอ้นี่ 75
ย แล้วตรงนี้นะส่องไปด้วยนี่ตรงต้นยาง
ครับ
นี่ 75
ครับ กับ
ชัดๆเลย 750เลยนะ
กระป๋อง กระป๋องน่าจะเป็นอะไรครับกระป๋อง
ศูนย์กลมๆ
ครับ
750
แล้ว ตรงนี้เลขเนี้ยก็ออกบ่อยมันเลขอันเดียวกันอันนี้มัน 750ในละไฟ
เนี่ย โอ้ทรมานเนาะเดี๋ยว
หม้อเบ็ดเรา
เนี่ย
อ๋อเป็น75 705นะครับ
705
คือตอนที่ไฟไหม้น่ะกำลังจะพูดเลขนี้แหละ
ครับ
นะฮะตรงนู้นเหรอ
50นี่
อ๋อ
705
ตะเกียงกันเนาะ
705ครับ
เสียวนะครับถือตะเกียงเดี๋ยวก็ยาทา
เขาไม่เคยไหม้น่ะเพิ่งไหม้วันนี้แหละ
ครับ
โอ้นี่นะ750
สงสัยปู่จะให้เลข
ปูจะให้ครับ
705
ใน
ปริศนามากเลย
แน่ๆเลยครับ
อันนี้แหละเพราะว่าตอนที่ไหม้น่ะกำลังพูดเลขนี้พอดี
750 นะครับ
ครับอ๋อกำลังพูดเลขนี้พอดี
แล้วไม่แบบว่า
ครับ
โอเวอร์เลย
ครับ
เร็วมากเลย
คุณผู้ชมนะครับเตรียมปากกาไว้จดก็ได้เอา
กะละมังนี้ก็น่าจะศูนย์ตีเป็นเลขศูนย์
ตีเป็นเลขศูนย์เนาะ
ครับเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ครับ
อ่ะเตรียมปากกาไว้จดแล้วกันนะพี่ตีเป็นตัวเลขอะไรนะ
ที่
ว่าฝันเห็นปู่ฤาษีเนาะ
ครับ
ครับ
คือเลขเนี้ยที่ฝันเห็นน่ะ ที่มันออก4114ก็ฝันเห็นเขาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็เอาเลข3ตัวเลยเป็น841ตัดเอา
อ๋อ
841
จ้ะ
841
โอ้เขียนไว้ในสมุดแล้วครับ841เนาะ
ตัด 8 เขียนแล้วแต่ว่า
841แล้วก็อะไรอีกพี่
81 81 84
81
81 84 ฝันปูฤาษี
4
จ้ะ แล้วทีนี้ เขานั่งบนรถอะ
ปูฤาษีคือฝันเห็นปู่คำแสน
ปู่คำแสน
ฝันเห็นปู่คำแสนนะครับคุณผู้ชมนะครับนะฝันเห็นปู่คำแสน
เพราะว่าเราไม่ได้แบบ คือเรามานั่งทุกวันเรา พูดถึงคือเหมือนนับถือเป็นครูบาอาจารย์ให้ตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ก็คือจะพูดถึงเป็นครูบาอาจารย์เลยปู่คำแสนปู่อะไรนี้
ครับผม เป็นปู่คำแสนนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็เขาเป็นคนมาสร้างมานั่งมาทำให้เรา
ครับ
ครั้งคนเป็นปู่องค์แรกอยู่นี่ที่ทำ
จ้ะก็เขามาทำกระท่อมให้เราอยู่ทุกวันเราก็เลยคิดว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์ให้ตรงนี้
ครับ ครับครูบาอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะเป็นผู้มีพระคุณ
เป็นสถานที่
จ้ะ
ปู่คำแสนมา
เราก็เลยว่าถ้าฝันเห็นเขาคือครั้งแรกเราก็ไม่รู้เราก็ลองซื้อดูพวก1441อะไรพวกนี้มันก็ออกมันก็ถูกของเขามาตลอด
ครับ ครับผม
แล้วก็ช่วงที่เขานั่นได้ฝันว่าได้อุ้มปู่เจ้ากาดำนี่ก็คือว่า
ครับ
ทางนี้ก็ ฝันว่าได้อุ้ม
ครับ
อยู่นี่แหละเขาเอามาให้อยู่นี่แหละ
ครับก็คือมั่นใจเลยใช่ไหมครับพี่
จ้ะ ที่มันออก75 79นั่นน่ะก็
ครับ
แล้วแฟนกีก็ได้75ด้วย
ครับ
บวกกับรถ ออกไปจากวันนั่งสมาธิวันนั้นงูใหญ่ตัดหน้าน่ะ
โอ
ครับ
นั่นแหละจ้ะ
้
อันนั้นได้ล่างได้บนได้
เข่า
ครับ
ถือว่า100 คูณ 100นี่ก็เยอะสุดแล้วเพราะว่าตัวเองไม่เคยซื้อหวยเยอะ
ครับ
ครับ
ถ้า ซื้อเยอะๆก็น่าจะรวย
จ้ะ
เราก็ไม่กล้าซื้อเยอะเดี๋ยว <laughs> เขาไม่มาช่วยเรา
ครับ
ก็จะคิดอย่างนี้เอานะ
ครับผม
จ้ะ
ครับนี่ครับ
คิดน้อยๆกินนานๆ
ครับ
ครับพี่นางเนี่ยเป็นผู้ที่ นะครับนิสัยใจคอนะครับดีมากนะครับนะคุยเก่งนะครับก็ง่ายๆไม่ได้ซีเรียสแต่ในสายปฏิบัติแล้วปฏิบัติจริงจังนะครับ
ครับ
เฉพาะจุดธูปวันพระเนี่ย9ที่ นะครับจุด9ที่ทุกวันแล้วก็เซ่นไหว้ทุกที่จริงๆเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็ขอหลวงปู่ไว้ว่าว่า ให้ได้ทุกงวดเพราะว่าเราจะต้องซื้อธูปซื้อเทียนเราไม่ได้ไป
ครับ
ใช่
เอามาจากที่ไหนเป็นเงินก็ขอเป็นทางโชคลาภให้แล้วกัน
ครับ ครับ
งานก็เราคิดว่าเราอยาก ขอให้เราขายดีขายหมดเราก็ขายได้ขายหมดอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
นี้นะ กำไรมันก็ไม่ค่อยเยอะเพราะเลขมันแพงเราก็หวังตรงนี้แหละ
ครับ
ครับ
ที่จะได้ธูปเทียน
ขอเป็นเงินมาปลดหนี้สินบ้างได้เงินมาซื้อธูปซื้อเทียนมาไหว้
มาไหว้ปู่
ครับผม
จ้ะ
ครับ
เราก็
ไหว้ปู่ที่แรกก็จะมีปู่นาคเนาะปู่พญานาคที่อยู่ในถ้ำตอนนี้เข้าพรรษา
นะ ค่ะ
แล้วก็หลวงปู่สวง
จ้ะ
และปู่เจ้ากาดำแล้วก็เจ้าที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปู่ทมอ ปู่หินเนาะเขาเรียก
ตาทมอตาเปรยตา
ตาทมอภาษา
ตับเลย
ตาปรี
พนมจ้ะ
ครับ
มีตาอะไรบ้างนะ
ตาถ้ำผาตันเพราะว่า ทุกคำที่มานี่มีแต่เขามาบอกทั้งนั้นเลย
ครับ
อ๋อมีตาอะไรบ้างจำได้ไหม
แม้แต่ ตอนแรกเราเรียกว่าตาลลวงแก๊บ
ตาลงเก็บ
จ้ะ
ลงแก๊บ
เสร็จแล้วก็เขามาบอกว่าตรงนี้ชื่อถ้ำผาตันเราก็จะเรียกว่าถ้ำผาตัน
ครับ
เมืองบางบทนี้เราก็ฝัน
ครับ
ก่อนแล้ว
ฝันก่อนแล้ว
คือทุกอย่างเขาจะมาบอกเขามาบอกตัวนี้หมดเลย
ครับเนี่ยก็ คือ เวลาไหว้เนี่ยมีปูอะไรบ้างนะ พี่นางจำได้มี
ก็ปู่ฤาษี
ปูฤาษี
108 องค์ก็ถ้าเป็นชื่
108 องค์ ครับ
อปู่ฤาษีที่ว่าเรารู้จักก็จะเอาเป็นปู่คำแสนที่ว่าเขามาทำให้เราตรงนี้
อ๋อ จ้ะ
เป็นครูบาอาจารย์ให้เราตรงนี้นะจ้ะ
ครับ
จ้ะเลขเยอะเหลือเกินนะฮะ
อันนี้เลขทางนี้ฝันอันใหม่
ฝัน 84
อ๋อนี่ครับ
จ้ะ
84กับ81นะครับแล้ว
84 81
แล้วก็ยืนพูดเมื่อกี้ว่าฝันว่าตัวเองเก็บเห็ด
ก็
ครับ
บนหินนะกำลังจะพูดเลขนี้อยู่ว่า
ก็
ก็จะตามเลขนี้อยู่เพราะว่าเลขที่เราเห็นนั้นมัน 071
ครับ
071
ก็เลยยังชอบ07 05แล้วก็57ยังชอบอยู่
แล้วไฟไหม้เลย
ครับ
ตอนพูดแล้วก็ไฟไหม้ตรงนี้
อ๋อ
ไฟไหม้ตะเกียงนะครับ
แล้วก็ไฟไหม้ตะเกียงพอดีเลขอยู่ตรงต้นยางก็
ไหม้ตะเกียง ต้นตะเกียงพอดี
705
ครับ
ไหนอยู่ตรงกับเลขฝันเลยใช่ไหมเนี่ย705
มันตรงกับเลขที่ตัวเองฝันนะ
ครับ
ก็เลย
อันนี้เลขที่ได้705นี่เลขของพี่นางได้ยังไงมายังไงครับ
เลขฝันงวดที่แล้วคือว่าจะตาม
โอ้จะตามฝันงวดที่แล้ว
ตาม
จ้ะเพราะว่าเวลาตัวเองฝันน่ะ มันชอบออกตามอ่ะ
อ๋อ
ฝันรอบเดียวฝันครั้งเดียวมันจะออกมาแบบ
ครับ
รวดเลย
โอ
คือทิ้งไม่ได้เลยนะครับเนาะ
้
ทิ้งไม่ได้เลย
ครับต้อง
ครับ
จ้ะ
ตามนะครับ
ต้องตาม
ครับ
ต้องตามเลขพี่นาง
ก็อันนี้เป็นเลขใหม่แล้วกันเลขฝันใหม่
ครับ เลขฝันใหม่
เลขที่ฝันเห็นปู่ก็ต้องรออาจารย์ใหญ่
ครับก็
ครับ
อาจารย์พระไก่ด้วย
เน้นอย่างเดียวคือเลขฝันปู่คำแสนนะครับฝันถึงทำไมว่าต้องเป็นหนึ่งมาอย่างไงเป็นหนึ่ง
เห็นเขานั่งบนรถ
นั่งบนรถอ๋อนั่งขึ้นเลยหนึ่ง
น้ำมัน
จ้ะ
นั่งรถคันหนึ่ง
นั่นคือหนึ่ง
จ้ะ
ก็เลยตีเป็นหนึ่ง
แปดเห็นแต่หลวงปู่นั่งไม่มีคนสักคนหนึ่งอย่างนี้นะ
ครับ อ๋อ
เลยตีเป็นอันนั้น
คือ ฝันเห็นเขามาเห็นเขาแค่คนเดียว
ครับ
ไม่เห็นใครแล้วกับรถเขา
ครับ
ปูก็เป็ด
ปู่ก็แปดนั่งก็หนึ่ง
นั่งบนรถไม่ลง
ไม่ลง
ก็ยุกน่าจะเป็นเลขบนเอาไม่ตี
ครับ
จ้ะ
เป็นทะเบียนรถของปู่บ่
ก็ทะเบียนรถก็จำไม่ได้กลัวพูดแล้วผิดแต่ถ้าตัวเองจำไม่ผิด
6838นะ
6838
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ทำไมตัวเองจำได้ว่า3686
3686 นี่แหละอยู่ในประมาณเลขนี้แหละนะ
3686 ในใจคิดแบบนั้นใช่ไหมครับ
3686
จ้ะ
อืม
อ๋อ
จำได้ว่ารถเขามาจอดตรงนี้ตัวเองก็มองตลอดนะแต่ก็ไม่รู้จะใช่หรือไม่ใช่
ครับ
แต่ตัวเองจำได้แค่ว่า3686แต่ไม่รู้จะใช่หรือไม่ใช่ก็นั่นแหละ
ครับ ครับ
ครับโอ้ฝันเห็น
แล้วทีนี้ เห็นเขานั่งฝั่งเขานั่งน่ะมันไม่ใช่ฝั่งคนขับแล้วเห็นอยู่คนเดียวด้วย
ครับผม เห็นคนเดียว
ก็เลยชอบเป็นหนึ่ง
ก็เลยอันนี้ก็ตีเอาเองนะครับ
ตีเอาเอง
FC ตีอย่างอื่นก็ได้เด้อนะครับตีอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ
แล้วแต่
ก็ซื้อไม่ยากเพราะว่าเขาไม่ได้ลงจากรถเลขรถเขากับตัวเขา
ครับ ครับ
มีเลขรถกับตัวปู่เอง
<laughs>
นะครับ
ไหมคะ
ครับผม
ปกติฝันเห็นเขารอบที่ว่านั้นอ่ะเขาบอกว่า นำติโยเลขนางดำเจ๊กีตาโอ้ยดำเจ๊มันยัวเต้ติโยงดำม้วน
อืม
กว่าจะนึกได้ก็ มี8มี6มี1ที่ได้61ที่มันออก861เลขบนอ่ะ
อ๋อสามตัวเลย
อืม ครับ
แล้วทีนี้ตัวเองเดินขึ้นไปบนเขาก็จะตกแล้วมันก็ออก69ตัวเองก็ได้ทั้ง69นะได้61ด้วยนะตอน
ครับ
ครับ
นั้นถูกเหมือนกัน
ครับ
แต่ไม่ได้ถูก3ตัว
ครับ
ครับอ่ะ
ว่ามันต้องมี1ว่างี้
อ๋ออ่ะสรุปงวดนี้
ครับ
อันเดียว
ตอนนี้นะครับ
วันนี้
เอาตะเกียงสองด้วย <laughs> เอาฟิเน่
แต่ก็ยังว่าต้องรออาจารย์
ครับ
ชัวร์อีกรอบหนึ่ง
งวดนี้นะครับท่านผู้ชม
ช่วยรอบนะเดี๋ยวมาตามอีกรอบ
ให้อาจารย์เห็นก่อน
ครับ
ครับ
อันนี้แค่เท่านี้
อันนี้คือแนวทางเนาะ
อันนี้แค่แนวทางนะครับ
จ้ะ
อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราส่องถ่ายรูปวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ทุกครั้งเราจะต้องรอเขา
ครับ
ครับอ่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่นางมากมีอะไรจะฝากไหม
ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชม
พี่นาง
ก็เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางก่อนเนาะ
ให้ฝันดีๆให้ถูกกันทุกคน
แนวทาง
จ้ะ
ครับผม
ให้รวยกันทุกคน
ครับผม
คือย้ำอีกทีหนึ่งฝันเห็นปู่คำแสนมาที่นี่แล้วก็ไม่ลงจากรถ
จ้ะ
ครับ
แค่นั้นเอง
ค่ะไม่ลง
ความฝันมีแค่นี้
เขายิ้มอย่างเดียว
ยิ้มใส่
ครับ
ยิ้มรับทรัพย์หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ยิ้มรับทรัพย์
ไม่รู้เราก็ยกมือไหว้แล้วก็ ไม่พูดอะไรไม่ลงจากรถ
ครับ
คือในฝันรู้แต่ว่าเขามาเราก็ดีใจแล้วก็ยิ้มแล้วก็ไหว้เขาแค่นั้นแล้ว
ครับ
แค่นั้น
ก็ ชัดชัดมาก
ครับผม
จ้ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง